พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวของทางอ้ายแก้วเพิ่น หรือว่าเอื้อยวันเพิ่นเนาะ คือมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ นั่นแหละเนาะ ก็มีทางข่าวดี แล้วก็ทางลูกเพิ่นว่าเพิ่นเซาไข้แล้วบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ก็คือมื้อนี้ยังเห็นนอนอยู่เนาะพี่น้อง นี่เด้ ตัวพี่น้องเอ้ย ก็คือเป็นไข้เบิดสี่คน ก็คือมื้อนั้นแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดตเพิ่นว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องราวเพิ่น
นั่นแหละ
ก็ได้เนาะ
เลือกบ่ได้
โอเค
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาช่วย
แล้วแต่เพิ่นช่วยเนาะ
โดย นั่นแหละ
ได้ถามเมียอยู่บ่ เมียก็ว่าคือกันบ่ หรือว่าจั่งใด
โดย ก็เมียก็ว่า แล้วแต่เขา ก็ไปนำกันเลยแหละ
ไปนำกันแหละเนาะ
ผัวเมีย
ผัวเมียเว้าได้ก็ว่ากันเนาะ ปรึกษากัน
แต่ว่าใน FC หลายๆ ท่านเพิ่นว่าอยากให้ไปอยู่แถวบ้านหนองเบย มันสะดวก ซื้อต่อแดนของหนองเบยนั่นเด้
แม่นๆ แล้วนี่ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าสิให้ซื้ออยู่นี่บ่ หรือซื้ออยู่พุ้นด้วย
เพิ่นก็หลักๆ เพิ่นก็อยากให้บ่าวพรถามอยู่เขตแถวบ้านหนองเบยได้ หลักๆ นะ
อ๋อ มามื้อนี้ก็อยู่
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ของบ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งนอก และก็ในต่างประเทศนะครับ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาว และก็ฝั่งไทยนำนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาแจ้งบอกพี่น้องนะครับ
ฝั่งลาวฝั่งไทย
ต้องบอกว่าดีใจนะครับ พี่น้องครับ นะครับ หลังจากที่ผมเอาคลิปนะครับ บ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ที่ว่าสองผัวเมียนะครับ ที่ว่าบ่มีบ้านอยู่ บ่มีเฮือนอยู่นะครับ แล้วก็แถมยังบ่สบาย ไข้ทั้งครอบครัวนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่ผมเอาคลิปอ้ายเพิ่นมารีแอคชั่นนะครับ สองคลิปนะครับ พี่น้องครับ ก็ต้องบอกว่า
สิไปอยู่เขตนอก
กระแสนะครับ พี่น้องครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ หลายคอมเมนต์แฮงนะครับ พี่น้องครับ บอกว่าซอยอ้ายเพิ่นแหน่เด้อนะครับ พี่น้องครับ ซอยอ้ายเพิ่นแหน่นะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีซอยเพิ่นแหน่นะครับ ซอยทำบุญ ซอยไปซอยเหลือเพิ่นแหน่นะครับ ต้องบอกว่ากระแสอย่างดีนะครับ ตอบรับอย่างดีนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ของบ่าวน้อยเชียงรายนะครับ แล้วก็ขอบคุณบ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ที่ให้ผมเอามาคลิป เอามารีแอคชั่นนะครับ ก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตคลิปของบ่าวน้อยเชียงรายมารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ ซึ่งก็มีกระแสตอบรับอย่างดีนะครับ มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าให้ผู้ใหญ่ซอยเหลือแหน่เด้อนะครับ ก็มื้อนี้มาแจ้งข่าวแจ้งบอกพี่น้องนะครับว่า มีผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องครับ นะครับ ไปซ่อยเหลืออ้ายเพิ่นนะครับ นะครับ หลังจากที่บ่าวน้อยไปถ่ายคลิป บ่าวน้อยเชียงรายไปถ่ายคลิป แล้วก็มีผู้ใหญ่
อ้ายแก้วเนาะ
ซ่อยเหลือนะครับ ว่าสิซื้อที่ให้นะครับ ซื้อดินให้นะครับ ให้ปลูกบ้านนะครับ พี่น้องครับ ต้องบอกว่าดีใจนำอ้ายเพิ่นนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีไปซ่อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ กะมื้อนี้ผมมีคลิปอ้ายเพิ่นคือเก่าครับพี่น้องครับ มาฝากมาต้อนพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ นะครับ บางคนก็อาจสิได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อาจสิได้เบิ่งจากช่องบ่าวน้อยเชียงรายแล้วนะครับ พี่น้องครับ กะมื้อนี้ผมอยากเป็นสะพานบุญมาเผยแผ่ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เพื่อว่าสิได้เห็นทั่วหน้าทั่วตากันนะครับ พี่น้องครับ นะครับ เพื่อว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญซ่อยเหลืออ้ายเพิ่นอีกนะครับ ผมก็อยากเป็นสะพานบุญอีกคนหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปอ้ายเพิ่นพร้อมๆ กันนะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งคลิปนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดคอมเมนต์ให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันเลยนะครับ พี่น้องครับ
เนาะพี่น้อง เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านอ้ายแก้ว หรือว่าบ้านเอื้อยวันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาก็มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คือสิมาแจ้งข่าวดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ นี่แหละ มื้อนี้ก็เข้ามาฮอดจอดเถิงพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาทางครอบครัวอ้ายแก้วเพิ่น ก็คือมีข่าวดีทางบ่าวพรเพิ่นสิมาแจ้งข่าวดี ก็คือเรื่องที่ดินนั่นแหละพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิดำเนินการแนวใด เพิ่นสิอยู่บ้านเพิ่นบ่ หรือว่าเพิ่นสิไปอยู่เขตนอกก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ก็สิเข้าไปสอบถามจากใจเพิ่นเองพี่น้องเนาะ ก็เรื่องราวไปจั่งใดก็ดຽວเฮาไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้อง บ่ว่าระยะห่าง เดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป นี่แหละพี่น้อง ก็มาฮอดจอดเถิงเนาะ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นพี่น้องเนาะ โต สบายดีเด้อเอื้อย
สบายดี
สบายดี โอ้ เฮ็ดหยังกินอันนี้ ฮะ
จี่ก้วย
จี่ก้วยกินบ่
โดย
โธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอากินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด ทางไข้เพิ่นได้ส่วงได้เซาแล้วบ่
เซาแล้ว เหลือแต่ไอนิดๆ หน่อย
ๆ ไอนิดๆ หน่อยๆ เนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับแกงเห็ด เขาเจ้าเอาเห็ดมาให้
โอ้ โดย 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 แกงเห็ดมาให้ โอ้ นี่เด้พี่น้อง ทางเพิ่นจี่ก้วยอยู่พี่เนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
ໄປຕັກນ້ຳຢູ່ໃສ?
ຕັກນ້ຳບາດານເຂົານີ້ ຂໍເຂົາ.
ຕັກນ້ຳບາດານເພິ່ນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາເຫັນທາງອ້າຍເພິ່ນ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ທາງອ້າຍແກ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າທາງເຈົ້ານີ້ວ່າມີທີ່ດິນແຖວນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າ ໂດຍ ເພິ່ນຈະຂາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ທາງຊາວບ້ານເພິ່ນຈະຂາຍ.
ໂດຍ.
ຈັກແມັດຫັ້ນນະ?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ຮູ້ບໍ່?
ໂດຍ. ແຕ່ອາດຈະເຂົາວ່າແລ້ວນະ.
ໃສ?
ທາງນີ້ນະ ລົງໄປພຸ້ນ.
ທາງພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ໂອ້ ເລາະນີ້ນະ ຫຼຸບນີ້ນະ ຂຶ້ນມາພີ້.
ຂຶ້ນມານີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຂຶ້ນມານີ້ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ອັນນີ້?
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນ. ອໍ ອາດຊິຊື້ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ດອກ. ແລ້ວນີ້ເລົ່າຄ່າວໆກ່ອນ.
ເລົ່າຄ່າວໆກ່ອນ ແຕ່ຫັນມານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 20-30 ແມັດນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າລາຄາແລ້ວບໍ່ອ້າຍ?
ເວົ້າແລ້ວ.
ເພິ່ນວ່າເທົ່າໃດນະ?
8 ລ້ານ 8 ລ້ານກີບ.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ 8 ລ້ານ. ແລ້ວບັດນີ້ທາງອ້າຍໄດ້ມັກຢູ່ບ່ອນໃສ ຢູ່ນອກບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນ? ເຈົ້າຄິດວ່າແນວໃດ?
ກໍຄິດວ່າກໍຢາກຢູ່ນີ້ ແຕ່ແລ້ວແຕ່ເຂົາໃຫ້ຢູ່ນັ້ນນະ. FC ແລ້ວແຕ່ ເລືອກບໍ່ໄດ້.
ເລືອກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າໃນໃຈຢາກຢູ່ນີ້.
ໂດຍ.
ໃນໃຈອ້າຍນີ້ ໃນໃຈອ້າຍນີ້ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນມີຄວາມສະດວກແບບໃດ? ອ້າຍລອງເວົ້າລອງເບິ່ງດູ.
ແບບເຮົາກໍຢູ່ໃກ້ຍາດພີ່ນ້ອງນັ້ນນະ. ໂດຍ.
ຢູ່ໃກ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ຫາຢູ່ຫາກິນບໍ່? ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກໍແບບ ກໍຫາກິນແບບນີ້ແຫຼະ. ຫາປູຫາປາກິນ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງຄືວ່າຢູ່ໃກ້ພີ່ນ້ອງ? ຢູ່ໃກ້ພີ່ນ້ອງແລ້ວເປັນແນວໃດ ຄືວ່າຢາກຢູ່ໃກ້ລາວ ເປັນແນວໃດ?
ຢ້ານເຈັບໄຂ້ນະນະ ຢ້ານບໍ່ມີຄົນເບິ່ງ ເຈັບກາງຄືນກາງຄ່ຳ ກາງຄ່ຳກາງຄືນນະນະ.
ອັນນີ້ຄືເຫດຜົນອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ບັດນີ້ສົມມຸດວ່າອ້າຍໄປຢູ່ນອກນີ້ ອ້າຍຄິດວ່າແນວໃດ? ສົມມຸດວ່າໄປຢູ່ນອກ
ກະຄິດຢ່າງໜຶ່ງ.
ຄິດວ່າແນວໃດ?
ກະເຮົາກໍແບບບໍ່ໄດ້ລຶ້ງໃຜເນາະ ບໍ່ໄດ້ລຶ້ງເຄີຍໃຜ ຢູ່ຂ້າງນອກ. ນັ້ນແຫຼະ.
ແບບນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ເງິນຄຳເຮົາກໍບໍ່ມີ.
ເງິນຄຳບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າທາງນັ້ນກໍເປັນປ່າເປັນດົງຢູ່ ເຂົາວ່າຊິຫາຢູ່ຫາກິນ.
ກໍແລ້ວແຕ່ນະ. ອັນນີ້
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ນຳຄືກັນເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍແບບ ໂດຍ ມາຫາເຫດຜົນເພິ່ນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງ ໂດຍ ອ້າຍເພິ່ນ ແຕ່ວ່າກໍແລ້ວແຕ່ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຊິຊື້ໃສກໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ເລືອກບໍ່ໄດ້ ແລ້ວແຕ່ເຂົາ ແລ້ວແຕ່ເຂົາຊ່ວຍ.
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊ່ວຍເນາະ.
ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ຖາມເມຍຢູ່ບໍ່? ເມຍກໍເວົ້າຄືກັນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ. ກໍເມຍກໍວ່າແລ້ວແຕ່ເຂົາ. ກໍໄປນຳກັນແຫຼະ.
ໄປນຳກັນແຫຼະເນາະ.
ຜົວເມຍ.
ຜົວເມຍເວົ້າໄດ້ກໍວ່າກັນເນາະ ປຶກສາກັນ.
ໂດຍ.
ປຶກສາກັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຖາມມື້ໃດ ອັນດິນນີ້ນະ?
ເມື່ອວານ.
ວານນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຄັ້ງແລກກໍຊິຂໍຢູ່ນັ້ນນີ້ ເລີຍນັ້ນຊິຂາຍໃຫ້ວ່າ ນັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ເປັນດິນພີ່ນ້ອງ ຫຼືດິນຊາວບ້ານອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້ຂອງຊາວບ້ານ ບ້ານນັ້ນນະ. ໂອ້ ບ້ານຫຼັງນັ້ນ.
ບ້ານຫຼັງພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ມີອີກບ້ານໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບ້ານຫຍັງນະຢູ່ພຸ້ນ?
ກໍເປັນໝູ່ບ້ານອັນນີ້ ກໍແບບເຂົາ ໂອ້ ຍ້າຍກັນຢູ່ນັ້ນນະ.
ຍ້າຍກັນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນແບບ ມັນບໍ່ແມ່ນໝູ່ບ້ານຕິດກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ບ້ານກໍ
ມັນຫ່າງກັນເນາະ.
ຫ້າຫຼັງຄາເຮືອນ. ໂອ້ ບາງກໍ 10 ຫຼັງຄາ ນີ້ກໍຈັກຫຼັງຄາເຮືອນນີ້.
ໂອ້ ມັນເປັນຫຍຸ່ມເປັນຫຍຸ່ມເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືຫຍຸ່ມເຫັດປວກເນາະ.
ທາງພຸ້ນອີກກໍຂຶ້ນໄປນູ້ນອີກ ກໍມີບ້ານຄົນອີກ. ວິດໄຮ່ນານີ້ຂຶ້ນໄປທາງຂ້າງບົນນະນະ.
ແບບຫົນທາງເຂົ້າມານີ້ໂຄດຍາກເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບຄືຊື້ລົດໃຫຍ່ລົດຈັກນີ້ຍາມຝົນນີ້ ໂອ້ ຍາກຍາກເລີຍ. ໂດຍ. ກໍບໍ່ແມ່ນລົດໄຖນີ້ ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ກໍຄິດໄວ້ນັ້ນຄືກັນ ເວລາ FC ຢາກເຂົ້າກໍຄິດວ່າຍາມຝົນຈັ່ງນັ້ນເຂົ້າຄືຊິລຳບາກ. ເຂົ້າມາດູເຂົ້າມາເບິ່ງນັ້ນນະ.
ກໍມີຄ່າສອງ ຂ້ອຍຄິດວ່າ
ໂດຍ.
ຂ້ອຍວ່າຢູ່ໃສກໍໄດ້ ຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ ຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ ຊາຂ້ອຍຄິດຊື່ໆ ອັນນີ້ຂ້ອຍເປັນກາງຊື່ໆ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕັດສິນໃຫ້ເຈົ້າເດີອ້າຍເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຟັງເພິ່ນວ່າມາຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແນວໃດກໍວ່າໄປຕາມເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເຮົາຊິຕັດສິນ ເຮົາກໍຕັດສິນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້
ຢູ່ພຸ້ນກໍສະດວກແນວໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ຄືເວົ້າເຫດຜົນຊື່ໆນີ້ ຢູ່ພຸ້ນນະມີໄຟຟ້າບໍ່ ຫຼືວ່າມີອັນ
ໂດຍ.
ຕະຫຼວດ ອັນຕະຫຼາດ
ໂດຍ.
ມີຂອງຢູ່ຂອງກິນງ່າຍສະດວກ.
ໂດຍ.
ບ່ອນຢູ່ຫາກິນກໍໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ຢູ່ໃກ້ບ່ອນຈະເລີນ ແລ້ວກໍສົມມຸດວ່າ ໂດຍ ເຈົ້າຢາກຄ້າຢາກຂາຍນະ ປະມານນີ້.
ໂດຍ.
ຂາຍໄດ້ແຖວນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າເຈົ້າຢາກເປັນພໍ່ຄ້າບໍ່ ຢາກເປັນແມ່ຄ້າ ເຈົ້າຢາກໄປຂາຍເຄື່ອງນຳເພິ່ນ ໂດຍ ຫຼືວ່າແນວໃດ ກໍອ້າຍສາມາດມີເງິນໄດ້ ຢາກ ອັນນີ້ມຸມມອງຂອງຂ້ອຍຊື່ໆເດີອ້າຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຄືວ່າສົມມຸດວ່າເຈົ້າມີເຮັດງານໃນຫັ້ນ
ໂດຍ.
ມີງານໃນຫັ້ນເຮັດ ມີເງິນມີຄຳແລ້ວ ຢາກໄປໂຮງໝໍ ເຮົາກໍບໍ່ຍາກເພິ່ງພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ປະມານນີ້. ອັນນີ້ຄວາມຄິດນ້ອງຊື່ໆ.
ເຮົາກໍຍ່າງໄປເອງ. ອັນນີ້ເພື່ອຊິໄປຫາຜູ້
ແມ່ນ ອັນນີ້ສົມມຸດວ່າເຮົາເພິ່ງພີ່ນ້ອງຫຼາຍ ກໍສົມມຸດວ່າເກງໃຈເພິ່ນແດ່.
ໂດຍ ກໍແມ່ນຢູ່.
ສົມມຸດວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນແຮງໄປເພິ່ງເພິ່ນຫຼາຍ ເພິ່ນແຮງຊິແບບ ໂດຍ ນະ ອັນນັ້ນເຮົາເພິ່ງຕົວເອງ ເຮົາໄປເຮັດງານຢູ່ພຸ້ນ.
ກໍເຮົາແບບອາໄສຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວໄດ້.
ເຂົາບໍ່ເຫັນເຮົານະ ຈັກມີບໍ່ມີ.
ເພິ່ງຕົວເອງໄດ້ ເຮົາເຮັດງານມີເງິນມີຄຳຢູ່.
ໂດຍ.
ເດ້ ສົມມຸດວ່າກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ອັນກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິຄິດ.
ໂດຍ.
ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ ສະດວກສະບາຍ ອຸດົມສົມບູນດີ. ຊິໃຫ້ຢູ່ທາງໃດບໍ່ພອນ?
ກໍຄືທາງໂຕອ້າຍ ແລ້ວກໍຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນກໍວ່າຢາກຢູ່ໃນບ້ານເກີດຂອງເພິ່ນເອງ. ເພິ່ນວ່າເວລາອັນດຳນາຮັບຈ້າງ ຫຼືວ່າເວລາອັນໄປຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານ ກະຝາກລູກຝາກຫຼານນຳຊາວບ້ານໄດ້ ຫຍັງປະມານນີ້ ໃນຄວາມເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໃນ FC ຫຼາຍໆທ່ານເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ແຖວບ້ານໜອງເບີຍ ມັນສະດວກ. ຊື້ຕໍ່ແດນຂອງໜອງເບີຍນັ້ນເດ້.
ແມ່ນໆ. ແບບນີ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນວ່າຊິໃຫ້ຊື້ຢູ່ນີ້ບໍ່ ຫຼືຊື້ຢູ່ພຸ້ນດ້ວຍ?
ເພິ່ນກະຫຼັກໆ ເພິ່ນກະຢາກໃຫ້ບ່າວພອນຖາມຢູ່ເຂດແຖວບ້ານໜອງເບີຍໄດ໋ ຫຼັກໆນະ.
ອໍ ໂດຍໆ.
ເພິ່ນວ່າໄປຖາມເບິ່ງດູບ່າວພອນວ່າລາຄາເທົ່າໃດ ຖ້າປະມານ 10 ກວ່າລ້ານນີ້ ເພິ່ນກໍຊິສົມທົບຊ່ອຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເດ້.
ໂດຍໆ.
ຊຶ່ງບ່າວພອນກໍໄດ້ໄປຖາມອັນເຈົ້າຂອງທີ່ດິນແລ້ວລະ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ກໍໄດ້ຂໍເບີໂທເພິ່ນໄວ້. ດຽວມື້ແລງຊິໂທຫາ
ເນາະ. ກະ มีค่าส่ำกันเนาะ อยู่ພຸ້ນກັບຢູ່ພີ້ ຫຼືວ່າກໍອາດຢູ່ພຸ້ນອາດຊິມີຄ່າເດ້.
ມັນສະດວກເດ້ບ່າວນ້ອຍ.
ສະດວກ ແມ່ນ.
ເວລາໄປຫາໂຮງໝໍ ໝໍກໍລັດລົດໂດຍສານນະ ຢູ່ໃນຈຸດສຸມເລີຍ ເຂົ້າໄປໃນເມືອງໄດ້ເລີຍນະ.
ກໍຄືຄວາມຄິດເພິ່ນນະ ແບບວ່າເພິ່ນຍັງແບບວ່າອາໄສໝູ່ຢູ່ຫັ້ນນະ ບ່າວພອນ. ບ່າວນ້ອຍຄິດວ່າ ກໍສົມມຸດວ່າທາງໃນເພິ່ນນະ ຈັກຊິຄິດແນວໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ວ່າແບບວ່າອາໄສແບບວ່າເພິ່ນຫຼາຍກໍບໍ່ດີນະ ມັນຕ້ອງອາໄສເຮົາເອງ. ຄັນສົມມຸດໄປພຸ້ນ ເຮົາເປັນໄປຄ້າໄປຂາຍບໍ່ ໄປຫາເງິນແຖວນັ້ນ
ບ່າວນ້ອຍ ແມ່ນ.
ສົມມຸດວ່າເປັນໄຂ້ເປັນໜາວ ເຮົາກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າບາງເທື່ອເພິ່ນບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ເພິ່ນກໍຄືໄດ້ເບິ່ງກໍໄດ້ແຕ່ເບິ່ງ.
ໄດ້ແຕ່ເບິ່ງ ສາບົງສາບານ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ສາມາດໃຊ້ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໄດ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໄດ້ເນາະ ບ່າວພອນ. ກໍຊິປະມານນີ້.
ແຕ່ວ່າຖາມເພິ່ນໄປຖາມເພິ່ນມາ ເພິ່ນກໍວ່າກໍໄດ້ ໄປພຸ້ນກໍໄດ້ ກໍແລ້ວແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫັ້ນນະ. ແຕ່ອັນນີ້ຄືໃນຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນຊື່ໆ ຢູ່ລະຫວ່າງ ເພິ່ນກໍໄປໄດ້.
ໄປໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າບ່າວນ້ອຍໄດ້ໄປເບິ່ງແລ້ວເນາະ ດິນນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນໆ ກໍກວ້າງຢູ່ ແຕ່ກໍລາຄາ
ຂ້ອຍຄິດວ່າປະມານຄວາມຍາວນີ້ປະມານ 30 ກວ່າໆເນາະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ຄວາມກວ້າງນີ້ປະມານຈັກ 17 18 ແມັດ ຄິດວ່າ.
ແມ່ນໆ ປະມານນັ້ນ ແຕ່ວ່າເນື້ອທີ່ກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຄືລົດ ໄດ້ລົດມາດຸດນີ້ ມັນບັດຍາກເຂົ້າມາອີກ ມັນໄກເດ້ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນກໍຍາກ.
ຍາກ ການເຮັດຫຍັງເຮັດຫຍັງມັນກໍຍາກ.
ສົມມຸດຂົນຂອງເຂົ້າມາ ມາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນີ້ກໍຍາກອີກຫັ້ນເດ້.
ລຳບາກ ລຳບາກ.
ເທື່ອລົດຄາບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ.
ຍາມຝົນແຮງແລ້ວເລີຍ ລົດຄາຍາມຝົນ.
ແມ່ນໆ ເຮົາຕ້ອງມອງແບບມອງກວ້າງໆເນາະ ບ່າວພອນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ກໍຢາກແນະນຳໃຫ້ເພິ່ນແບບຊີ້ແດ່ ເພິ່ນກໍວ່າແລ້ວແຕ່ບໍ່ ເພິ່ນກໍວ່າ
ເພິ່ນກໍວ່າແລ້ວແຕ່ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ພຸ້ນກໍໄປຢູ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ແມ່ນໆ
ກໍດີ ໄປຢູ່
FC ເພິ່ນກໍວ່າແນວນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ FC ປະມານ 70-80% ພຸ້ນນະ ບ່າວນ້ອຍ. ເພິ່ນຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ພຸ້ນໃດ໋. ເວລານ້ຳບໍ່ມີກໍໃຊ້ນຳນ້ອງອາເບີຍກ່ອນ ໄຟບໍ່ມີກໍໃຊ້ນຳນ້ອງອາເບີຍກ່ອນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຢູ່ພຸ້ນສະດວກໄດ໋ບ່າວນ້ອຍ ບ່າວນ້ອຍກໍເຫັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນໆ ເຫັນແລ້ວ.
ສະດວກ ສະດວກ.
ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຄວາມຄິດເພິ່ນຈະແບບວ່າຍັງຢູ່ກອບຢູ່ເນາະ.
ຄວາມຄິດເພິ່ນອາດຈະເປັນຄົນ ຍັງເປັນຄົນແບບພື້ນບ້ານຢູ່.
ຍັງພື້ນບ້ານ ຍັງ
ຖ້າວ່າມີຄົນໃຫ້ ຖ້າວ່າມີຫຼາຍໆຄົນໃຫ້ຄວາມອັນ
ຄວາມຄິດເຫັນ ຄວາມແນະນຳເນາະ ຄວາມຄິດເห็ນ
ເພິ່ນກໍຊິອັນນັ້ນດອກ ເລື່ອງ
ແມ່ນໆ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຕ້ອງແບບວ່າມາຊ່ອຍຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືເນາະ.
ແມ່ນລະ ເຫັນບໍ່ເຮືອນນ້ອງອາເບີຍນະ ເຮັດຕູບກໍແປັບດຽວໜຶ່ງ ເພາະວ່າຢາກໄປຊື້ສັງກະສີກໍໄກໆ <laughs> ແປັບດຽວໜຶ່ງ.
ແມ່ນໆລະ.
ກໍຄືພີ່ຕ້ອງຫາລົດຂົນຂອງມາ.
ແບບອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກໍສູງອີກແລ້ວ ໄປຄ່ານ້ຳມັນເຂົາ.
ແມ່ນ ຕົວນັ້ນແຫຼະ ຕົວນັ້ນ.
ຄ່າແກ່ລົດກໍມາ ໂອ້ ຕ້ອງບາງທີລົດຄາກໍມື້ນັ້ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຊ້ຳເຮືອນບາງທີເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໜ້ານີ້ມັນເປັນໜ້າຝົນແລ້ວເດ້ເນາະ ບ່າວພອນ.
ເຂົ້າໜ້າຝົນແລ້ວ.
ເຂົ້າໜ້າຝົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນແບບສະດວກສະບາຍຂຶ້ນໄປຕື່ມເນາະ.
กะนี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับ เหตุผลที่ผมอยาก
ຈອດเทิงเนาะ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่น
อยากเอาคลิปมารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
โอ้ เฮ็ด
กะย้อนว่า ผมสงสารนะครับ ผมสงสารอ้ายเพิ่น แล้วก็สงสาร คือหลักๆ เลยเด้พี่น้องครับ หลักๆ ที่ผมเอาคลิปที่บ่าวน้อยเชียงรายมารีแอคชั่นนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งต่อนี่นะครับ บ่แม่นว่าบางเทื่อนี่พี่น้อง บางเทื่อกับผมกะ
กินข้าวกับ
บ่ได้เกาะกระแสเด้พี่น้อง บางเทื่อเฮาก็เห็นแล้ว เฮาบ่ได้คิด ผมบ่ได้คิดเลยเด้ในจุดว่า โอ้ ผมต้องเกาะกระแสนะ ผมอยากดังนะ บ่แม่นเด้พี่น้อง บางเทื่อผมเห็นคลิปที่แบบว่าน่าสงสาร เป็นตาสงสารนะครับ เห็นคนทุกข์คนยากนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เพิ่นก็ช่องน้อยนะครับ คนติดตามบ่หลาย คนติดตาม 2-3 หมื่นจังซี้นะครับ เฮาก็คนติดตามหมื่นสองหมื่นจังซี้นะครับ เพื่อว่าพี่น้องครับ เพิ่นลงไปนะครับ เพิ่นไปถ่ายมานะครับ
โดย
จักเม็ดนะ
คนหนึ่งเห็นนะครับ คนเห็น 2-3 หมื่น แล้วก็เฮาอีก สมมุติว่าเฮาเอามาแชร์ต่อ ก็คนเห็นอีก 2-3 หมื่นจังซี้นะครับ พี่น้องครับ เพื่อว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีอยากซ่อยเหลือเพิ่นนะครับ
ขึ้นมาพี้
ขึ้นมานี่
แล้วก็เฮาก็บ่ได้บังคับว่า
อันนี้บ่แม่นบ่อันนี้
พี่น้องทุกคนต้องซ่อยเหลือลาวนะครับ บ่แม่นเด้พี่น้องครับ แค่ว่าผมอยากเอามาเผยแพร่ให้พี่น้องเห็นนะครับ ย้อนว่าผมสงสารเพิ่นนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
เพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากซ่อยเหลือเพิ่นนะครับ อยากหยิบยื่นเพิ่นละคนละบาท 2 บาทจังซี้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ คือความคิดของผมเด้พี่น้องครับ
ทางอ้ายได้มัก
นะครับ
อยู่บ่อนไสอยู่นอก
คือเฮาเห็นแหละคนทุกข์คนยากนะครับ หลักๆ คือหนึ่ง
ก็คิดว่า
เห็นเด็กน้อยนะพี่น้องครับ เห็นเด็กน้อยนอนไข้บ่สบาย
FC แล้วแต่
เพิ่นบ่สบาย อีกอย่างพ่อแม่ลูกสองคนก็บ่สบายคือกันจังซี้นะครับ ผมก็เลยอยาก
ในใจอ้ายนี่
เอามารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
สะดวกไปได้อ้าย
ทั้งๆ ที่ผมเนี่ย
เฮาก็อยู่ไกล
ถืกว่าได้พี่น้องครับ ถืก FC ว่า ถืกทั้งบ่แม่น FC ว่า เป็นหยังต้องเอาคลิปผู้อื่นมารีแอคชั่น เป็นหยังต้องเอาคลิปผู้อื่นมาลง มาเว้า เป็นหยังคือบ่หาเฮ็ดคลิปเองนะครับ มาเว้าจังซี้ มาเอาคลิปมารีแอคชั่น มาเว้าจังซี้ เป็นหยังคือบ่ไปซ่อยเหลือเอง เป็นหยังต้องมาให้ผู้อื่น มานั่งเว้าให้ผู้อื่นไปซ่อยเหลือนะครับ คือหลายคอมเมนต์แฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ไปซ่อยเหลือเอง อันนี้ในใจผมลึกๆ เลยพี่น้อง ผมก็อยากไปซ่อยพี่น้องนะครับ แต่ว่าเฮาอะมันเงินบ่มีพี่น้อง ทรัพย์มันบ่มีพี่น้อง ก็แม่นความพี่น้องอยู่ครับ
นั่นแหละ
ก็แม่นความ FC พี่น้องอยู่ว่า เป็นหยังคือบ่ไปซ่อยเหลือเอง ผมก็นบมือสาธุพี่น้องเอ้ย ขอให้ผมถูกหวยรางวัลที่ 1 นะครับ พี่น้องครับ สาธุ ขอให้ถูกหวย ถูก 12 ล้านพี่น้อง ผมสิลงไปซ่อยเหลือเอง ผมสิบ่มานั่งเว้าจังซี้ดอกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก็แล้วแต่
นะครับ ผมสิบ่มานั่งเว้าแบบ
ใส่ก็อยู่หั่นเนาะ
เชิญให้พี่น้องไปซ่อยเหลือจังซั่นจังซี้ เชิญให้พี่น้อง FC ซ่อยกันแชร์ ซ่อยกันคอมเมนต์ ซ่อยกัน
เมียอยู่บ่ เมียก็ว่า
แชร์ให้ผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็น เพื่อสิมีใจบุญอยากซ่อยเหลือ ผมสิบ่มานั่งเว้าเลย ผมสิบ่มานั่ง เว้าให้พี่น้องอันนี้เลยพี่น้อง ให้พี่น้องมาด่าผมเลย ผมสิบ่เว้าจั่งซี้เลยพี่น้องนะครับ ผมสิลงไปซ่อยเหลือเองนะครับ ถ้าผมมีเงิน ผมถืกหวยรางวัลที่ 1 12 ล้าน 20 ล้าน ผมสิไปซ่อยเหลือเองเลยพี่น้องนะครับ ในใจลึกๆ ผมเนี่ย ผมคิดจั่งซั้นเด้พี่น้องนะครับ ก็ย้อนว่าที่ผมเอามาไลฟ์ เอามาเว้า เอามาแชร์ประสบการณ์ต่อ แชร์ให้พี่น้องเห็น มารีแอคชั่นให้พี่น้องเห็น ก็ย้อนว่าเฮาก็อยากได้บุญ อยากมีส่วนบุญนะครับ พี่น้องครับ อยากมีส่วนบุญนะครับ ในเฮาที่เฮามันบ่มีเงินซ่อยเพิ่นหั้นนะ เฮาก็อยากมาแชร์มาให้พี่น้องเห็น เพื่อว่าผู้ เว้าง่ายๆ ซะ เพื่อผู้ใจบุญ ผู้ใจศรัทธาอยากซ่อยเหลือเพิ่นนะครับ แต่มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซ่อยเหลือเพิ่นนะครับ ซื้อที่ให้เพิ่นนะครับ เพิ่นกำลังเว้ากันประมวลกันว่าสิซื้อที่ให้เพิ่นอยู่นะครับ ผมก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ แทนเพิ่นนะครับ แทนบ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ก็ขอบคุณบ่าวน้อยเชียงราย ขอบคุณ FC บ่าวน้อยเชียงราย ขอบคุณ FC บ่าวเตียงนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็แชร์ต่อนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ ขอบคุณบ่าวน้อยเชียงรายที่ไปถ่ายอ้ายเพิ่นนำนะครับ นะครับ ที่ไปซ่อยเหลือเพิ่นนำนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ นะครับ พี่น้องครับ ผมก็ดีใจครับพี่น้องครับ คือผมได้เฮ็ด บ่ว่าสิเป็นคลิปบ่าวเตียง คลิปบ่าวลี่ หรือคลิปบ่าวอานง บ่าวยาว ผมก็เอามารีแอคชั่นคือกันครับพี่น้องครับ ถ้าผมเห็นที่แบบว่า มันเป็นตาสงสารนะพี่น้องครับ นะครับ ถามว่าพี่น้องว่าผมได้เงินจากยูทูบบ่
ก็คือว่าสมมุติว่าเจ้ามีเฮ็ดงานในหั้น
โดย
มีงานในหั้นเฮ็ด มีเงินมีคำแล้ว
บ่
ไปโรงหมอเฮาก็บ่
บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องก็ได้
เดือนนี้ก็บ่ทันได้นะครับ เว้าง่ายๆ ผมกำลัง เหรียญขึ้นกำลัง 50 เหรียญพี่น้องเอ้ย 52 เหรียญ
เฮาพึ่งพี่น้องหลายก็สมมุติว่าเกรงใจ
52 เหรียญพี่น้อง 52 เหรียญนี่คือบ่ทันได้เงินพี่น้องเอ้ยนะครับ 52 เหรียญบ่ทันได้เงินดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมยังเว้าผู้เดียวได้ เว้าผู้เดียวว่า ถ้าหากว่าผมได้เงินจากยูทูบนะพี่น้อง
พึ่งตัวเองได้
ผมยังสิโอนเงินจากยูทูบ แบ่งจากยูทูบไปซ่อยเหลือพี่น้องผู้ตกทุกข์ได้ยาก อันนี้ผมเว้าผู้เดียว ผมคิดผู้เดียวเนี่ย ที่ผมมานั่งเว้าเอาคลิปผู้อื่นมารีแอคชั่นนี่ บ่แม่นว่าผม สมมุติว่าได้เงิน ผมก็บ่ได้เอาเข้ากระเป๋าผู้เดียวดอกเนาะ ผมก็ยังสิแบ่งไปให้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผมยังสิโอนไปซ่อยเหลือเลยพี่น้องนะครับ ผมก็คิดจั่งซั้นเด้พี่น้องครับ บ่แม่นว่าผมสิมานั่งเว้าแล้วให้ FC พี่น้องมาด่าผมซื่อๆ ผมก็ ผมก็บ่ได้ปานนั้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ อย่างน้อยก็มีพี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งผมนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ บางคนก็เข้ามาติมาเตือน มาบอกมาสอนนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผมก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็ทักมาเตือนบอกว่าเบาๆ แน่ การเว้าการจาเบาๆ แน่นะครับ บางเทื่อก็เห็นข้อความเว้าหนักๆ ก็อย่าตอบโต้เพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับ อ้ายๆ น้องๆ พี่ๆ นะครับ ที่ตักเตือนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับ บางคนนะครับ พี่น้องครับ บางคนก็บอกว่า บักหล่า เป็นหยังคือบ่เว้าลาวนะครับ เป็นหยังคือบ่เว้าลาวไปเลย เว้าลาวไปเลย กะอันนี้ด้วยความที่ผมนะครับ ผมชินนะครับ ชินในการที่เฮามาอยู่ประเทศไทยนานนะครับ มาอยู่ประเทศไทยนาน แล้วก็เฮาก็สิเว้าลาวไปเลย มันก็บ่ชินปากอะนะครับ ก็ต้องมีลงท้ายว่าครับ ครับ จั่งซี้นะครับ ต้องขอโทษหลายๆ นะครับ พี่น้องครับ นะครับ เพราะมันเป็นความชินของผมนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะ ขอให้บ่าวน้อยเชียงรายนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ ขอบคุณ FC บ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณ FC ของบ่าวเตียงทองนำนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับ นะครับ กะสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับนะครับ กะฝากพี่น้องกดคอมเมนต์ให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้องครับนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ